สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้ก็มาในหัวข้อการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้ง 3 หลักนะ และตัวหาร 1 หลัก โดยการหารยาวเรายังอยู่ที่การหารยาวอยู่นะคะ ไปดูตัวอย่างแรกกัน ตัวอย่างที่ 1 นะคะ 545 หารด้วย 5 เท่ากับเท่าไหร่จะเห็นได้ว่า 5 สีฟ้าเนี่ยก็คือเป็นตัวหารใช่ไหมคะ ไปหาร 545 นั่นเอง 5 สีฟ้าเนี่ยเราดูเลยค่ะ ตัวแรกคือเลข 5 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 5 คูณอะไรได้ 5 ค่ะ ก็ต้องเป็นเลข 1 ใช่ไหม ดังนั้นเราใส่ 1 ข้างบน แล้วผลลัพธ์ก็ได้เท่ากับ 5 ถูกไหมคะ ตรงนี้ เอามาลบกันเหลือ 0 นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมลูก จากนั้นตัวที่ 2 ถัดมาก็คือเอา 4 นะคะ ดึงลงมาก็จะกลายเป็น 4 แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปดูตัวหารก็คือเลข 5 ใช่ไหม 5 คูณอะไรได้ 4 มีไหมลูก 5 คูณอะไรได้ 4 ไม่ได้นะคะ ก็คือให้เราเอา 5 คูณ 0 นั่นเอง ก็คือ 5 คูณ 0 เราใส่ 0 ข้างบนนะคะ แล้ว 5 คูณ 0 ได้ 0 ถูกไหมลูก ดังนั้น 0 เราจะใส่ล่าง 4 เลย โอเคไหม แล้วทำการลบ ก็จะได้ 4 เหมือนเดิม ถูกไหมคะ แล้วจากนั้นตัวสุดท้ายคือเลข 5 ค่ะ ดึงลงมาเลย ก็จะกลายเป็น 45 แล้ว 5 สีฟ้าเนี่ยคูณอะไร แล้วได้ 45 คะ 5 คูณ 9 ใช่ไหม ได้ 45 ใส่ให้ตรงหลักเลยนะ ทำการลบก็จะเหลือ 0 นั่นเอง ข้อนี้ไม่มีเศษใช่ไหมคะ เวลาเราตอบนะคะ ก็เอาข้างบนสีแดงเอามาเขียนเลยก็คือ 109 นั่นเอง แล้ววิธีการตรวจคำตอบนะคะ ให้เอาเลขสีแดงเนี่ยไปคูณกับเลขสีฟ้าค่ะ ก็จะได้เป็น 109 คูณ 5 นะคะ แล้วเราจะบวกเศษก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้ข้อนี้เนี่ยเศษมันเป็น 0 ใช่ไหม เราจะบวกก็ได้นะ หรือไม่บวกก็ได้ในที่นี้ครูใส่ไปเลยก็คือบวก 0 นะคะ แล้วเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 545 ซึ่งตรงคำตอบตรงนี้ค่ะ จะต้องทำไงลูก ตรงกับตัวตั้งย้อนไปดูโจทย์ค่ะ ตัวตั้งมันก็คือ 545 ใช่ไหมคะ ดังนั้นตรงนี้ถ้าตรงกันแสดงว่าเราคิดถูกแล้วเนาะ ในตัวอย่างที่ 2 นี้นะคะ 707 หารด้วย 3 เท่ากับเท่าไหร่ 707 นะคะก็คือตัวตั้งนะลูก 3 ก็คือตัวหารที่ไปหารนะคะ 3 สีฟ้านะคะ ให้ดูตัวเลขแรกเลยก็คือ 7 ใช่ไหมลูก 3 เนี่ยคูณอะไรแล้วได้ 7 มีไหมคะ ไม่มีใช่ไหม แต่ให้เอาเลขที่คูณกันแล้วน้อยกว่า 7 ค่ะ นั่นก็คือ 3 คูณ 2 ถูกไหมคะ 3 คูณ 2 ได้ 3 คูณ 2 ได้ 6 นะคะ แล้ว 7 ลบ 6 ก็ต้องเหลือ 1 โอเคไหม ต่อไปดึง 0 ลงมา ก็จะกลายเป็น 10 นะคะ แล้วต่อไป 3 สีฟ้าเนี่ย คูณเลขอะไรแล้วได้ 10 มีไหมลูก ไม่มีใช่ไหมคะ แต่ที่น้อยกว่า 10 ก็คือ 9 นั่นก็คือ 3 คูณ 3 นะคะ ได้ 9 ตรงนี้ต้องให้ทันนะ 3 คูณ 3 นะคะ ก็จะได้ 9 ใช่ไหมลูก เอามาลบกันก็คือ 10 ลบ 9 เป็นคำตอบคือ 1 ใช่ไหมคะ เราใส่ 1 ปุ๊บ ตัวสุดท้ายก็คือเลข 7 ดึงลงมาให้ตรงหลักนะคะ จากนั้นดูค่ะว่ามันเป็น 17 แล้ว ถูกไหมคะ แล้ว 3 เนี่ยคูณอะไรคะ ที่ได้คำตอบใกล้เคียงกับ 17 ลูก ก็ต้องเป็น 3 5 3 5 เท่าไหร่คะ 3 คูณ 5 15 นะคะ แล้วทำการลบ ลบกันเหลือเศษ 2สุดท้ายเลยนะคะ เศษ 2 แล้วเวลาเราจะตอบเหมือนเดิมเอาเลขข้างบนมาตอบค่ะ ก็คือ 235 เศษ 2 นะคะ อย่าลืมตัวที่เป็นเศษนะลูก แล้วจากนั้นให้ตรวจคำตอบยังไง เอาสีแดงกับสีฟ้ามาคูณกัน ก็จะเป็น 235 คูณ 3 นะคะ แต่อย่าลืมต้องบวกอะไรลูก บวกเศษนะคะ เศษก็คือบวก 2 นั่นเอง แล้วทำการคูณให้เสร็จนะคะ แล้วไปบวก 2 คำตอบสุดท้าย 707 นะคะ ซึ่งในตัวอย่างที่ 3 นี้นะคะ 768 หารด้วย 8 เท่ากับเท่าไหร่ 8 นะคะ ก็คือตัวหารนะลูก แล้วสิ่งที่เราต้องดูตัวแรกเลยก็คือ 7 สังเกตว่า 7 เนี่ยมันน้อยกว่า 8 ใช่ไหมคะ น้อยกว่า 8 ดังนั้นให้เราทำการควบค่ะ ควบยังไงเอ่ย ก็คือจาก 7 ใช่ไหมลูก ก็เอาตัวข้างหลังมันมาด้วย ก็กลายเป็น 76 ทันไหม จากเดิมนะคะ ให้เราจากเดิมเราคิดแค่1ตัวถูกไหมลูก แต่ในที่นี้7เนี่ยมันน้อยกว่า8ข้างหน้าค่ะ ดังนั้นให้เรารวมกับเลขข้างหลังนั่นก็คือเลข6ใช่ไหมคะ รวมเป็น76นะลูก แล้ว8คูณอะไรแล้วใกล้เคียง76คะ ก็ต้องเป็น8 9 72ใช่ไหมลูก8 9 72ดังนั้นเราใช้9ตั้งไว้เลยค่ะ9ข้างบนแล้วคำตอบผลลัพธ์มันก็คือ72ถูกไหมคะ ลบกันได้เท่าไหร่เอ่ย76ลบ72ก็คือ4นั่นเอง แล้ว8ตัว สุดท้ายดึงลงมาก็กลายเป็น48นะคะ แล้ว8เนี่ยคูณอะไรแล้วได้48มีไหมคะ8คูณ6ใช่ไหม ให้เราเอา6สีแดงนะคะขึ้นไปตั้งข้างบน ก็จะกลายเป็น8คูณ6 48ใช่ไหมคะ48เนี่ยให้เรามาใส่ข้างล่าง แล้วทำการลบค่ะ ลบกันได้0ใช่ไหมดังนั้นข้อนี้นะคะ ก็คือให้เราตอบตัวสีแดงข้างบนก็คือ76ไม่มีเศษนะลูกว่าเศษ0นะคะ เวลาเราตรวจคำตอบนะคะก็เอาสีแดงกับสีฟ้ามาคูณกันก็จะเป็น96คูณ8นะคะแล้วไปบวกเศษในที่นี้คือ0ใช่ไหมตรงนี้จะใส่ก็ได้นะคะไม่ใส่ก็ได้นะเพราะว่าเศษมันเป็น0นะลูก แต่ถ้าเป็นเลขอื่นเนี่ยต้องใส่นะคะ แล้ว96คูณ8เท่ากับ768ซึ่งตรงกับตัวตั้งไหมคะตามโจทย์ข้างบน768ตรงนะคะดังนั้นคำตอบ เราตรวจคำตอบก็คือถูกต้องแล้วนะ ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายนะคะ200หารด้วย3เท่ากับเท่าไหร่ข้อนี้ดูง่ายมากๆใช่ไหมคะแต่ต้องสังเกตดีๆนะ3ตัวสีฟ้านะคะ ไปดูเลยค่ะไปหาร2ได้ไหมลูก ไปหาร2ได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะว่า2เนี่ยมันน้อยกว่า3ใช่ไหมดังนั้นทำการควบเลยค่ะ ควบก็ ตัวถัดมาก็คือ0ใช่ไหมคะให้รวมกันเป็น20ตอนนี้เป็น20แล้วนะแล้ว3คูณอะไรได้20มีไหมลูก ไม่มีก็เอาที่ใกล้เคียงนะคะก็คือ3คูณ3คูณ3คูณ6นั่นเองนะคะ3คูณ6ได้18นะคะตั้งไว้แล้วเอามาลบกันเหลือ 2 นะคะ จากนั้นดึง 0 ตัวหลังลงมานะคะ ใส่ 0 ลงมา แล้ว 3 คูณอะไรได้ 20เหมือนเดิมเลยถูกไหมคะก็คือ 6 เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า 3 คูณ 6 ได้ 18 เราก็ใส่ 18 นะคะ แล้วทำการลบจะเหลือเศษ 2 นั่นเองข้อนี้ง่ายง่ายมากๆเลยถูกไหมคะเวลาเราตอบนะคะ ก็เอาข้างบนมาตอบก็คือ 66 เศษ 2 นะคะ ตรวจคำตอบยังไงเหมือนเดิมเลย เอาสีแดงกับสีฟ้ามาคูณกันนะคะ 66 คูณ 3 แล้วก็บวกอะไรลูก บวกเศษนะคะแล้วเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ 200 ซึ่งตรงกับตัวตั้งของเรานะ อย่าลืมตรงนี้นะคะสำคัญมากตรงที่ตรวจคำตอบนะคะ ต้องตรวจให้ดีนะลูกว่ามันตรงกับที่โจทย์มันบอกมาไหมโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็ Subscribe ช่องครูดาด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะลูก โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ